เวลาบ่ายสองตรงครับ
บ่ายสองตรงค่ะ เข้าเขตอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เขาพักรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเขาก็จะออกเดินทางเนาะ ตรงนี้คือเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงเด้อค่ะ จุดชมวิวริมน้ำโขงนะคะ น้ำแบบหลายเลยค่ะ ทางประเทศลาวภูเขาเลิศแฮงตลาดตุ้มโฮมนี่คือจังหวัดนครพนมนะคะบรรยากาศยามแลงๆค่ะ
เดี๋ยว
แต่เป็นจังหวัดที่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่อีหลีค่ะ ฝั่งนี้คือประเทศลาวนะคะ เบิงสวยแฮงค่ะ สวยมากเธอ เบิงในที่หลับป๊าด
อร่อยไหม
หลังจากไหว้พญานาคองค์ปู่แล้วเราก็จะออกเดินทางต่อครับ
ค่ะ ออกมาจากวัดถ้ำชัยมงคลภูลังกานะคะ
แต่ว่าเข้าไปขอพรเมื่อกี้ก็ขนคิงลุกอยู่เดะครับ แต่ว่าบ่กล้าบอก
แต่ว่าเหมือนมีมนต์ขลังเหมือนพญานาคยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ
แม่นครับ
แนะนำเด้อค่ะคันผู้ใดมาอำเภอบึงโขงหลงมาแวะตรงจุดนี้ได้เด้อค่ะ
ห้ามพลาดครับ จุดนี้เป็นจุดที่ว่าแบบมีมนต์ขลังมากครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปต่อที่จังหวัดนครพนมเลยนะคะ
ครับ อ่า ลุยกันต่อครับ
เดี๋ยวออกถนนใหญ่พ้อกันค่ะ อำเภอบ้านแพง ยี่สิบสาม กิโลค่ะ ตรงนี้คือภูลังกานะคะ ภูลังกาคือเก่าค่ะ เราก็ย้อนกลับมาทางเก่าเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เราก็จะขี่รถออกไปถนนสองหนึ่งสองค่ะ
ภูลังกานี่อยู่ฝั่งขวามือครับ นี่แบบงามเลยครับ
นี่คือภูลังกาค่ะ อู้ อันนี้คือป่าย่างค่ะ อากาศก็ร้อนคือเก่าค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ร้อนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแวะร้านค้าก่อนค่ะ หาน้ำเย็นๆ เย็นๆ น้ำอร่อยอร่อยมานั่งกินก่อนนะคะ นั่งกินแบบชิลๆนะคะ ออกมาจากร้านค้าแล้วนะคะ เราก็จะขี่ตรงไป ตรงไปออกถนน
สองหนึ่งสองครับ
สองหนึ่งสองค่ะ ไปค่ะ พ้อกันอยู่ถนนสองหนึ่งสองเลยเด้อค่ะ
แม่นครับ
ตอนนี้เรากำลังจะเลี้ยวขวาเข้าถนนสองหนึ่งสองค่ะ เดี๋ยวรอสัญญาณไฟก่อนค่ะ ก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนสองหนึ่งสองนะคะ ไปค่ะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเข้าถนนสองหนึ่งสองค่ะ เขาก็จะตรงไปยาวๆเลยนะค่ะ ตรงไปอีกหนึ่งร้อยหกกิโลค่ะ หนึ่งชั่วโมงก็อีกยี่สิบสองนาทีค่ะ ขี่ตรงไปยาวๆเลยเด้อค่ะ บนถนนสองหนึ่งสองค่ะ
ไปครับลุยกันต่อครับ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เวลา
เวลาบ่ายสองตรงครับ
บ่ายสองตรงค่ะ เข้าเขตอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมค่ะ ไปค่ะ ขี่ตรงไปยาวๆอีกหนึ่งชั่วโมงก็อีกสิบเก้านาทีค่ะ ร้อยสามกิโลเมตรค่ะเราก็จะถึงตัวเมืองนครพนมค่ะ ไปกันยาวๆเลยค่ะ
ไปครับ
ถนนก็รถบ่ค่อยหลายค่ะ แต่ว่ารถสิบล้อก็ผ่านไปผ่านมาอยู่ค่ะโดนๆเห็นเทื่อนึงค่ะ แต่ถนนดีมากเลย ถนนสองหนึ่งสองค่ะ ถนนดีดีค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ จอดพักรถก่อนค่ะกำลังสิเข้าอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมค่ะ เดี๋ยวแวะพักก่อนเนาะ
แม่น
แวะพักก่อนค่ะ พักกายพักใจก่อนนะคะ ฮ้อนแหงแหมฮ้อนมากคักเลยค่ะ ร้อนร้อน ทุกคนค่ะ ตอนนี้เขาพักรถเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาก็จะออกเดินทางเนาะ ออกไปนี่เดี๋ยวจะเติมน้ำมันเลย เพราะว่าน้ำมันเหลืออยู่จะขีด
เหลืออยู่สองขีด
อ๋อ เหลือสองขีดค่ะ เดี๋ยวออกไปกับสิเติมน้ำมันเลยเด้อค่ะ
ไป
ไปเราออกเดินทาง ออกเดินทางไปกันยาวๆเลยนะคะกำลังสิฮอดท่าอุเทนค่ะ น่าจะไปพักอยู่นครพนมก่อนค่ะ น่าสิบ่ทันได้ไปพระธาตุพนมค่ะ น่าจะเป็นมื้ออื่น เพราะว่าพระธาตุพนมบ่ได้อยู่ในโตนครพนมค่ะ อยู่อำอยู่อำเภอธาตุพนมนะคะ ตอนนี้อยู่ถนนสองหนึ่งสองค่ะกำลังสิเข้าอำเภอท่าอุเทนค่ะ จังหวัดนครพนม ไปค่ะ ขี่รถตรงไปยาวๆเลยนะคะ ท่าอุเทน ยี่สิบหก กิโลค่ะ อีก ยี่สิบหก กิโลค่ะฮอดอำเภอท่าอุเทนเด้อค่ะ ตอนนี้เหลืออีก ห้าสิบเจ็ด กิโล สี่สิบแปด นาทีค่ะ เราก็จะถึงโรงแรมที่เราจองไว้ค่ะ เราจะพักที่จังหวัดนครพนมเลยนะคะ สี่โมงเจ็ดนาทีค่ะ ตอนนี้บ่ายสามสี่สิบสองค่ะเราเข้ามาท่าอุเทนค่ะ เหลืออีกยี่สิบแปดโลค่ะฮอดนครพนมนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะเติมน้ำมันก่อนค่ะ สามสิบสอง นาทีค่ะ ก็จะฮอดนครพนมค่ะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันตรงอำเภอท่าอุเทนค่ะ จังหวัดนครพนมค่ะ ปั๊มพีทีแล้วก็ปั๊มปตทค่ะอยู่ติดกันเลย มักปั๊มใดก็แวะปั๊มนั่นเลยค่ะ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อน ติดกันแบบบักคักเลยค่ะ ติดกันแฮงเลยเนาะ แต่ว่าปั๊มพีทีน่าจะเปิดใหม่ เพราะว่ามันดูใหม่ๆนี่ไง เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะ นี่ฟังนี่เลย โอเค สามสิบหกบาทสิบเก้าสตางค์ค่ะ เพิ่งเบิ่งราคาน้ำมันมื้อนี้ ตอนนี้เขาออกมาจากปั๊มแล้วเด้อค่ะ ออกมาจากปั๊มพีทีแล้วค่ะ เขาก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่นครพนมนะคะ ตอนนี้อยู่ถนนสองหนึ่งสองค่ะ อีกสามสิบนาทีค่ะ สามสิบกิโลเมตรค่ะ ก็จะฮอดนครพนมเด้อค่ะ เขาจะฮอดนครพนมประมาณสี่โมงสิบแปดนาทีค่ะ ตอนนี้อยู่สี่แยกไฟแดงค่ะ จะออกท่าอุเทนแล้วค่ะ
รู้สึกว่าฝนจะตกครับ
ค่ะ รู้สึกว่ามืดๆครึมๆมาค่ะ ฝนน่าจะตก อีกยี่สิบเจ็ดโลเนี่ย เขาบอกว่ายี่สิบเจ็ดกิโลนครพนมค่ะ สองร้อยเก้าสิบสี่กิโลอุบลราชธานีค่ะ ไปค่ะ ขี่รถตรงไปกันยาวๆค่ะ อยู่นำกันยาวๆเลยเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะ บ่ายสามห้าสิบแปดค่ะ เราน่าอีกสิบเจ็ดกิโลค่ะ สิบเจ็ดกิโลฮอดนครพนมค่ะ ยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ถึงจังหวัดนครพนม ไปค่ะ ตอนนี้อยู่ถนน สองหนึ่งสองคือเก่าค่ะ ขี่ไปยาวๆเลยค่ะ สองหนึ่งสองตั้งแต่อยู่บึงกาฬแล้วค่ะ แล้วก็ขี่ยาวมาจนถึงนครพนมเลยค่ะ สี่โมงยี่สิบค่ะ ก็จะฮอด นครพนมค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาตัวเมืองนครพนมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะขี่ไปห้องพักก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวจังสิออกมาเที่ยว อีกห้าร้อยเมตรค่ะเราก็จะเลี้ยวซ้ายค่ะ อีกเจ็ดนาทีนะคะ สามกิโลค่ะ ก็จะฮอด ที่พักแล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายมาอีกสองร้อยเมตรค่ะ ก็จะเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวาเข้าถนนสองหนึ่งสองค่ะ ถนนหมายเลขสองหนึ่งสองนะคะ ถนนริมโขงค่ะ สองกิโลค่ะ ก็จะเลี้ยวขวาค่ะ ตรงนี้คือเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงเด้อค่ะ จุดชมวิวริมน้ำโขงนะคะ น้ำแบบหลายเลยค่ะ ฝั่งทางพุ่นสิเป็น คำม่วนเด้อค่ะ คำม่วนสปปลาวค่ะ เราก็จะขี่ไปตามลัดเลาะไปตามริมแม่น้ำโขงนะคะ อีกสองโลค่ะ จังสิ เลี้ยวขวาค่ะป๊อด ตรงพุ่นภูเขาคืออลังการมากๆเลยค่ะ ทางประเทศลาวภูเขาเลิศแฮงเป็นริมแม่น้ำโขงที่แบบว่าน่ามาเที่ยวมากๆเลยค่ะน่ามานั่งเล่นยามมื้อแลงเนาะนั่งกินลมชมวิวแบบว่ายามแลงอะค่ะ อากาศน่าจะดีค่ะ อีกกิโลหนึ่งค่ะ อีกหนึ่งกิโลนะคะ เราก็จะถึงที่พัก อีกหกร้อยเมตรค่ะเราก็จะเลี้ยวขวาค่ะ เลี้ยวขวาหกร้อยเมตรนะคะ ตลาดตุ้มโฮม ตลาดตุ้มโฮมนครพนมเด้อค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ ฮอดแล้วค่ะ แกนนครพนมนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อก่อน นั่นเองมองจอดรถ เห็นบ่
จะติดต่อเขาก่อนบ่หรือจั่งใด
เออติดต่อเขาก่อน ทางเข้า ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามาฮอดห้องพักแล้วเด้อค่ะ นครพนมค่ะ ห้องคืนละ สองร้อยบาทค่ะ เบิ่ง ห้องสองร้อย ก็ได้อยู่นะเธอ ห้องสองร้อย ได้อยู่ เราพักแค่ผ่านๆเฉยๆดู มีเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะ คิดเบิ่งว่าสองร้อยค่ะ สองร้อยก็เลิศอยู่เด้ค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดดีนะ ดู เลิศมากแก ห้องน้ำดีแฮงเนาะ ดีมากเลยดูห้อง แต่ว่าห้องก็จะน้อยเนี่ยเด้อค่ะ แต่เป็นพัดลมนะเธอเนี่ย พัดลม คืนละสองร้อย ห้องพัดลม ติดกับพญาศรีสัตตนาคราชเลยเด้อค่ะ เดินมาไม่ไกล เดินไปก็ได้ เนี่ย เดินออกไปนี่ก็ถึงแล้ว ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยว ลงไปข้างล่าง เดี๋ยวนั่งพักก่อนสักแป๊บหนึ่งค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากโรงแรมแล้วเด้อค่ะ เราก็จะพาเที่ยวตามริมแม่น้ำโขงนะคะ ไปหาอะไรกินกัน เบิ่งเด้อค่ะ อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นของจังหวัดนครพนมนะคะ อ๋อ นี่ไงลานพญานาคใช่ไหม ว้าว นี่คือจังหวัดนครพนมนะคะบรรยากาศยามแลงๆค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเย็นนี้จะพาขี่ชมเมืองจังหวัดนครพนมเนาะ
นี่แหละตอนนี้ชมเมืองอยู่ค่ะ ไปค่ะ อันนี้คือในเมืองนครพนมค่ะ จังหวัดที่อยู่ริมแม่น้ำโขงเด้อค่ะ แต่เป็นจังหวัดที่ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่อีหลีค่ะ แล้วก็กลับมาที่โรงแรมเราเหมือนเดิมค่ะ นี่คือหม่องพักเฮาเด้อค่ะ โรงแรมเรา โรงแรมใหญ่อยู่เด้อค่ะ ใหญ่มากเธอ ตรงนี้คือตลาดอินโดจีนนะคะ ตลาดอินโดจีน แต่ว่าตลาดปิดเบิดแล้วค่ะ เพราะว่ามันหกโมงแล้วเนาะ
แม่
ตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือค่ะ เป็นหม่องข้ามไปฝั่งลาวค่ะ เราไม่ต้องข้ามแม่น้ำโขงได้เลยนะ ข้ามตรงนี้ก็ได้ค่ะ มีที่ฝากรถนะคะ ว้าว ตรงนี้ก็เป็นริมแม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่งแล้วค่ะ ตะเวนกำลังสิตกดิน แต่ว่าฝั่งทางประเทศลาวยังมีแดดส่องอยู่เด้อค่ะ โอ้ โบสถ์คือโลดแต่พุ่นน่ะเบิ่งแหน่ ป๊อด เหมือนวังเลย นี่ค่ะ ออกถนนใหญ่แล้วค่ะ ออกถนนใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งพู้นค่ะ ดีที่รถบ่หลายเนาะ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ อู้ แดดกำลังส่องค่ะ วิวกำลังดีเด้อค่ะ วิวกำลังสวยเลยเธอ สวยมาก ตรงไปอย่างเดียวค่ะ หกกิโลเมตรค่ะ เราก็จะถึงสะพานนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามค่ะ นครพนม ท่าแขก ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราฮอดสะพานแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ใต้สะพานเลย ว้าว ตอนนี้กลับรถมาแล้วเด้อค่ะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปถ่ายรูปคู่กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามนะคะ นี่ถ่ายตรงหัวมุมสะพานนี่ค่ะ รถกำลังมาค่ะ เดี๋ยวกำลังมาแล้วนะคะ ขี่รถมาแล้วค่ะ เลิศ เบิงเบิงวิวด้วยค่ะ วิวประเทศลาว ป๊าดสวยมากค่ะ เบิงเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดินค่ะ อู้สวยมากเลยค่ะ ที่นี่คือนครพนมนะคะ จังหวัดนครพนมค่ะ ฝั่งนี้คือประเทศลาวนะคะ เบิงสวยแฮงค่ะ งามแฮงทุกคนค่ะ สวยมาก ไปค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกเดินทางไปต่อเลยนะคะ ไปค่ะ เข้าไปในตัวเมืองนครพนมค่ะ
เบิ่งหม้องนี้งามบ่
ฝั่งทางนี้ก็สวยค่ะเบิงเดี๋ยวถ่ายฝั่งนี้เบิงเด้อค่ะ แล้วก็สิเปรียบเทียบใส่ว่าฝั่งใดสวยกว่ากันเด้อค่ะ อ้ายลาว ถ่ายได้หลายมุมแล้วค่ะ น่าจะร้อยมุมแล้วค่ะ ไปเราไปไปอีหลีแหละเด้อค่ะ ไปจริงๆแล้ว <laughs> ฟ้าสวยมากเลยเธอ ที่นครพนมค่ะ
แล้วก็เห็นสะพานพร้อมเนาะ
โอ้เห็นสะพานมิตรภาพไทยลาวค่ะ สวยมากเธอ เบิ่งในที่ละป๊าด เดี๋ยวทุกคนค่ะแสงตรงนี้ขึ้นเลิศมากๆเลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้เบิ่งนะคะว่าเลิศจริงเธอฉันถ่ายรูปสวยมากเลย ไปค่ะขี่รถตรงไปยาวๆเลยเด้อค่ะ ตรงไปเข้าจังหวัดนครพนมนะคะ นครพนมอีกสิบกิโลค่ะ จากสะพานไปนี่สิบโลเด้อค่ะ เพราะว่าป้ายบอกว่าสิบกิโล ตอนนี้ก็จะขี่รถตรงไปอีกหนึ่งกิโลเด้อค่ะเขาก็จะ เลี้ยวขวาค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เขาจะไปตลาดสดแล้วค่ะ หา ซื้ออะไรกินก่อน สะอาดมากเลยมองไปมุมไหนก็สะอาด เหมือนเขาจะจัดการขยะดีเนาะ
แม่น
สะอาดมากเลยอ่ะ บ่แม่นว่าย่องเด้สะอาดอีหลีค่ะ สะอาดจริงสมกับแบบว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอะเนาะ นี่ค่ะสองหนึ่งสองค่ะ ตรงไปยาวๆเลยเด้อค่ะ ฮอดตลาดแล้วเด้อค่ะ แต่บ่แม่นตลาดสดดอก ตลาดสดเขาเจ้าปิดแล้วค่ะ เขาเจ้าเปิดแต่ยามมื้อแลง อันนี้บ่รู้ว่าตลาดหยังเด้อค่ะ แต่ว่าก็จะแวะเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเป็นตลาดนะคะ เดี๋ยวหาหม้องจอดรถก่อน บ่ทราบว่าสิมีหม้องจอดรถบ่เด้อค่ะ น่าจะเป็นตลาดแบบว่า เหมือนถนนคนเดินนะเธอใช่ไหม
ครับ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราออกมาจากตลาดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับห้องพักเลยนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้ฮอดริมแม่น้ำโขงคือเก่าเด้อค่ะ อันนี้คือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ช่วงแลงๆค่ะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ช่วงแลง เขาจะเปิดไฟปูค่ะ เลิศ ว้าว ท้องฟ้าก็สวยค่ะ ท้องฟ้าเป็นใจมากเลย สวยมากเลยเธอ ว้าว ดูสิ งามอีหลีค่ะ นี่คือจังหวัดนครพนมนะคะ ที่จอดรถ
ทุกคนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไปที่ริมโขงนะคะ ไปตรงลานพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ ไปเบิ่งบรรยากาศยามค่ำคืนค่ะ ยามมื้อแลงเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้คือองค์ปู่ศรีสัตตนาคราชนะคะ ดู องค์ใหญ่แฮงค่ะ ทุกคนค่ะ
ค่ะทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่แกรนด์นครพนมนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะออกเดินทางไปจังหวัดมุกดาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเที่ยวในจังหวัดนครพนมก่อนค่ะ ก็จะเที่ยวไปตามทางที่เราผ่านนะคะ เดี๋ยวพ้อกันข้างล่างเลยค่ะ เก็บของก่อนค่ะ
ครับผม
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก แกรนด์นครพนมแล้วนะคะ เราจะไป ลานพญาศรีสัตตนาคราชนะคะ เดี๋ยวสิไปยามมื้อเช้าค่ะ ไปถ่ายรูป เมื่อคืนนี้ไปตอนแลงบ่ ก็เลยมองไม่เห็นอะไรค่ะ ก็เลยจะไปอีกตอนเช้า แล้วเราก็จะไปที่ อำเภอธาตุพนมค่ะ จังหวัดนครพนมเลยค่ะ วิ่งบนถนนสองหนึ่งสองยาวๆเลยค่ะ จนถึง น่าจะถึงมุกดาหารเลยค่ะ ตอนนี้เราออกมาตรงริมโขงแล้วเด้อค่ะ อันนี้ไก่เด้อค่ะ
หาลงเรือ
ถ้าลงเรือนบ่
เออลงเรือข้ามไปฝั่งพู้นไง
อืมเบิ่งรถเต็มเลย ตอนนี้รถเต็มลานพญานาคเลยค่ะ รถน่าจะเต็มลานเลยเนาะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปซื้อข้าวจี่ก่อนเด้อค่ะ ข้าวจี่เมืองลาวเด้อค่ะ ข้าวจี่ปาเต๊ะ ข้ามถนนก่อนฮ้อนฮ้อนค่ะ เดี๋ยวซื้อข้าวจี่ก่อนค่ะ
โอ้ เปิดเจ็ดโมงฮอดห้าโมง
ทุกคนค่ะข้าวจี่ลาวค่ะ อร่อยไหม แต่ว่ามันเป็นคล้ายๆคือมีหมู มีหมู มีหยังอยู่หั่นแล้วเขาเจ้าว่าใส่รวมเด้อค่ะ ดูไส้
ไส้ทะลักเลย
เหมือนแซนด์วิชเลยค่ะ ว้าว กินดู ว้าว <laughs> อร่อยมากค่ะ แซ่บอยู่เด้เนาะ สำหรับกินแบบว่าฮ้องท้องแบบยามมื้อเช้าอะค่ะ
ครับ แม่น
อร่อยมากเธอ อันนี้วิวแม่น้ำโขงนะ เลิศ ฝั่งทางพู้นเป็นเมืองท่าแขกค่ะ เมืองท่าแขก สปป.ลาวค่ะ กับข้าวจี่ลาวนะคะ กินข้าวจี่ลาว แต่ไม่ได้ไปที่ลาวนะ แต่ว่ากินข้าวจี่ลาวค่ะ ซื้อพวงมาลัยมา ยี่สิบบาท เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกันค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เขาออกมาจาก ลานพญาศรีสัตตนาคราชแล้วเด้อค่ะ เขาก็จะแล่นถึงถนนสองหนึ่งสองค่ะ ห้าโมงสามสิบสามนาทีค่ะ จุดหมายของเขาคือพระธาตุเรณูแล้วก็พระธาตุพนมค่ะ ไปค่ะ เดินทางไปต่อยาวๆเลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศริมโขงเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศคือเลิศมากค่ะ เลิศจริงเนาะ ฟังทั้งปุ่นเขาเจ้ากำลังเฮ็ดหยังหมู่หั่นน่ะ เขาเจ้ากำลังสร้างค่ะ แต่ว่าทางพี่จะเป็นเมืองน่าจะเป็นเมือง เพราะว่าเมื่อคืนมาเนี่ยเปิดไฟเบิดเลยค่ะ ฝั่งนี้ของประเทศลาวเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราเติมน้ำมันใส่ถังสำรองก่อนเด้อค่ะ มื้อนี้น้ำมันแพงแฮงค่ะ สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ น้ำมันขึ้น เมื่อวานนี้สามสิบหกนะ มื้อนี้สามสิบเจ็ดค่ะ แพงมากๆเลย เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อนค่ะ แพงจังใดก็เติมคือเก่าค่ะ เติมใส่ถังสำรองค่ะ ไปละ เดินทางไปต่ออำเภอเรณูเลยค่ะ อีกยี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรค่ะ เราก็จะถึงพระธาตุเรณู ตอนนี้อยู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งสองค่ะ เราก็จะขี่ตรงไปอีกยี่สิบกิโลค่ะ แล้วก็จะเลี้ยวขวา เข้าถนนหมายเลขสองศูนย์สามหนึ่งค่ะ เลี้ยวขวาค่ะ ตรงนี้ก็จะขายมันแก้วเด้อค่ะ ถ้าถ้าทางภาคอีสานก็สิเอิ้นมันเผาค่ะ มันแก้วตะเภา นี่มันแก้วหลายค่ะ คันผู้ใดมาอำเภอธาตุพนมต้องซื้อมันแก้วเด้อค่ะ ถ้ามาบ่ถ้าบ่ซื้อก็มาบ่ฮอดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สามหนึ่งค่ะ อำเภอเรณูอีกเจ็ดกิโลค่ะ เจ็ดกิโลเด้อค่ะ เราก็จะถึง พระธาตุเรณูนครค่ะ เดี๋ยวจะไปไหว้พระธาตุประจำวันจันทร์ค่ะ หกกิโลค่ะ เราก็จะ เลี้ยวซ้ายเด้อค่ะ วัดจะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะ อากาศกะเหมือนฝนจะตกค่ะ หรือมันตกทั้งอื่นล่ะบุนี่ค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นเย็นเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนาเด้อค่ะ เขากำลังทำนากัน แต่ว่าอากาศเย็นอีหลีค่ะ เหมือนฝนตกเลยเบิ่งฟ้าฝน เย็นมาก ทุกคนค่ะฝนตกแล้ว เดี๋ยวแวะศาลาก่อน
แห้งครับ
ทางใดตกแฮง โอ้โอ้แมนแมนไปเฮาแวะก่อนซะนะ ไป แวะก่อนค่ะ พักรถไปน้ำค่ะเนาะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ออกเดินทางต่อเด้อค่ะ อีกสี่กิโลค่ะเราก็จะฮอด วัดพระธาตุเรณูค่ะ อีกสี่โลเด้อค่ะ แต่ว่าฝนตกเมื่อกี้นี่ตกแรงแฮงเด้อค่ะ แต่ว่าผ่านค่ะ แล้วก็ผ่านไปฝั่งโน้นน่าจะฝั่งสปป.ลาวค่ะ ไปค่ะ อีกสี่โลเด้อค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอำเภอเรณูแล้วนะคะอำเภอเรณูนครแล้วค่ะ ไม่ใช่วัดบูรพาราม เดี๋ยวตอนนี้เฮาเลี้ยวซ้ายเข้ามาละค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะตรงไปอีกห้าร้อยเมตรค่ะเฮาก็จะถึงวัดพระธาตุเรณู แต่ว่าฝนตกแดดออกค่ะ ช่ำมากๆเลย ชื่นฉ่ำหัวใจค่ะ
เย็นสบาย
แต่ตรงนี้น่าจะตกแฮงเนาะ ในอำเภอเรณูฝนน่าจะตกแฮงนะคะ น่าจะตกแรง
แต่ว่าน้ำขังเต็มเลยครับ
ค่ะ เต็มท่อระบายเลยเนาะ สกลนครนาแก อำเภอปาปาก นี่ค่ะ พระธาตุวัดพระธาตุเรณู อยู่ข้างหน้าค่ะ จะมีป้ายบอกอยู่ด้วยค่ะว่า วัดพระธาตุเรณูค่ะ อยู่ตรงเงินติดล้อค่ะ เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าพระธาตุเรณูค่ะ อำเภอเรณูนคร นี่ถึงแล้วค่ะ จอดรถก่อนเด้อค่ะ จอดรถเสร็จเราก็จะเข้าไปไหว้พระธาตุเลยนะคะ ไปค่ะฮอดแล้วนี่จอดตรงหน้าสถานีตำรวจนี่สภ.เรณูนคร
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปไหว้พระธาตุเรณูเด้อค่ะ พระธาตุเรณูเป็นพระธาตุสำหรับคนเกิดวันจันทร์เด้อค่ะ ไปไหว้พระธาตุนำกันค่ะ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เขาไหว้พระธาตุเสร็จแล้วค่ะ น่าจะบ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกเดินทางเลยนะคะ ไปที่วัดพระธาตุพนมค่ะ ไปค่ะ ออกเดินทางค่ะ เดินทางออกไปถนนสองหนึ่งสองค่ะ เดี๋ยวเจอกันที่สองหนึ่งสองค่ะ ก่อนจะออกอำเภอเรณูเดี๋ยวหาได้กินก่อนค่ะ เพราะว่าบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ค่ะ กินแต่ข้าวจี่ลาวอยู่ร้านพญานาคค่ะ แล้วก็จะมาหาหยังกินค่ะ แล้วก็จะออกเดินทางไปวัดพระธาตุพนมค่ะ แล้วก็จะไปที่มุกดาหารเลยนะคะ ถึงร้านแล้วค่ะ แต่บ่รู้ว่าร้านเขาเจ้าขายหยังเด้อค่ะ ชุดละยี่สิบบาท เดี๋ยวแวะก่อนเด้อค่ะ ข้าวปุ้นซาวร้านแซ่บริมทางนะคะ ก่อนเข้าอำเภอเรณูนครค่ะ ก็จะมีร้านข้าวปุ้นซาวร้านหนึ่งนะคะแซ่บแซ่บค่ะทุกคนค่ะ
ติดริมทางเลยครับ
แซ่บอีหลีเนาะ
แม่น
เดี๋ยวตอนนี้เขาปักหมุดไปที่วัดพระธาตุพนมนะคะ เดี๋ยวอีกสิบสามนาทีค่ะ จากร้านแซบริมทางค่ะ ร้านข้าวปุ้นซาวค่ะ เขาก็จะขี่รถตรงไปออกถนนสองหนึ่งสองค่ะ อีกสิบสามนาทีค่ะ สิบสองกิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่สองหนึ่งสองค่ะ ถนนสองหนึ่งสองก็จะขี่รถตรงไปอีกอีก หกกิโลค่ะ ก็จะเลี้ยวขวาเข้าถนนสองศูนย์สามศูนย์ค่ะ อีกสิบนาทีค่ะ ฮอดพระธาตุพนมค่ะ สองร้อยยี่สิบสี่กิโลถึงอุบลราชธานีค่ะ ขี่รถเข้ามาในซอยด้วยค่ะ น่าจะใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกหกนาทีค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นแลนน้ำริมแม่น้ำโขงค่ะ วิ่งตามแม่น้ำโขง เดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยวขวาด้วยค่ะ เลี้ยวขวา โอ้ รถมอเตอร์ไซค์หลายเด้อค่ะ โปรดระมัดระวังนำเด้อค่ะ ไปค่ะ ขี่ตรงเข้ามาในหมู่บ้านค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าเป็นบ้านบ้านทั้งหมดเลย กสิมีมอเตอร์ไซค์หลายแน่ค่ะ ขี่ตรงไปอีกห้าร้อยเมตรค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราถึงพระธาตุพนมค่ะ ตรงนี้คือองค์พระธาตุเก่าเด้อค่ะ ที่โค่นหักโค่นลงมาค่ะ อู้ครั้งแรกเด้อค่ะ
รถขี่เข้าไปทางในได้บ่ครับ รถขี่เข้าไปทางในได้บ่ แม่น ได้บ่ครับ
สาธุเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราไหว้พระธาตุองค์เก่าเสร็จแล้วเด้อค่ะ เราก็จะไปที่ วัดพระธาตุพนมเลยนะคะ เดี๋ยวไปไหว้พระธาตุพนมค่ะ จอดหน้ารถเก๋งนี่ก็ได้ เดี๋ยวกำลังยางพายางเขาไปไหว้พระธาตุเด้อค่ะ แต่ว่าเย็นเย็นค่ะ เข้ามาในวัดแล้วเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวย่างเข้าทางหน้าเลยค่ะ อู้ องค์ใหญ่มากเธอ ใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระธาตุค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เขาออกมาจากวัดพระธาตุพนม วรมหาวิหารค่ะ แล้วก็จะเดินทางไปที่มุกดาหารค่ะ เดี๋ยวจะเดินทางออกไปเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวกำลังจะเลี้ยวขวาค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นตั้งแต่งานธาตุพนมแล้วค่ะ เขาจะเก็บออกบ่ค่อนเบิดค่ะ ตั้งแต่งานธาตุแล้ว ไปแล้วนะคะ พระธาตุพนม ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี โชคดีโชคดีทุกคนเด้อค่ะ
ขอให้ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ค่ะ